โดย
ใหม่ Isuzu D-Max Super Daylight
โอ้โห
โบกไว้โบกไว้
อ้าวเป็นไงครับลงได้แล้วลงได้แล้วคุณนายาลงได้ไหมครับ
ครับ
ได้ค่ะได้ค่ะอ้าว
อ๋อคุณรังสีมาคุณรังสีมาลงไม่ได้
ดิฉันไม่ลงได้
ค่ะ
หนึ่งสอง
ไหมคะ
คุณรังสีมาไม่ลงใช่ไหม
ยังติดใจอยู่เลยค่ะ โอเค ขออนุญาตนะคะ
ขอบคุณครับ
ลงลำบากอ่ะอย่างนี้อย่างนี้ โอเค ได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า
อาเชิญ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับอ่าอ่ะมาโอ้โห
โอ้โหเสียงดังคันใหญ่เร้าใจมาก
เป็นยังไงบ้างอืม
อืมอ่ะสวัสดีคุณผู้ชมกัน
อ่า
อ่ะ
ก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอ่าวันนี้
ตอนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชุมชนคนชอบช่วยนะคะนี่ไม่ใช่รายการแปลกใหม่นะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นการเปิดรายการแบบแปลกใหม่จริงๆค่ะ
ค่ะ
เพราะวันนี้เราได้เชิญกลุ่มบิ๊กไบค์เนี่ย
ค่ะ
ใช่
ที่กำลัง
Commander
ที่
อ่
City
Commander
า
อ้าว
City Thailand ที่มีเครือข่ายทุกจังหวัดเลย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เกี่ยวเชื่อมโยงกับคดีที่เกิดขึ้นที่สภ.หนองขาม
ค่ะ
อืม
ชลบุรีด้วย
ถ้าจำกันได้เป็นกรณี
ค่ะ
อืม
ที่นักขี่รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะคะขี่ไปที่ด่านตำรวจแล้วปรากฏว่าถูกนายตำรวจนะคะยิงเข้าไปจนเสียชีวิตค่ะ
ครับ
รวมทั้งก่อนหน้านี้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าการขับขี่รถคันใหญ่ๆแบบนี้คุณสิมาคุณวัชพล
อ่า
ค่ะ
อ่าเป็นเจ้าถนนหรือเปล่า
เสียงดังคันใหญ่และยิ่งเวลา
อ่า
ค่ะ
มากันเป็นกลุ่มแบบนี้โอ้โห สร้างมลภาวะทางเสียงอาจทำให้หลายคนรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าถนนมาจากไหน
ค่ะ
อ่าเอ๊ะรถใหญ่แบบนี้
ค่ะและอันตรายหรือเปล่าล่ะขับแบบนี้ค่ะขี่แบบนี้
เขามี มีอภิสิทธิ์หรือไม่เวลาวิ่งบนท้องถนนใช่ไหม
นั่นน่ะสิ
ค่ะ
โอ้โหตำรวจต้องกลัวหรือเขากลัวตำรวจวันนี้นี่เดี๋ยวได้คุยกันเลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะว่ากลุ่มรถที่มีซีซีเยอะขนาดนี้เนี่ยเขาทำอะไรกันนะฮะแล้วก็เห็นว่าจะเป็นปฏิปักษ์กับตำรวจตามด่านต่างๆหรือไม่เนี่ย
ค่ะ ไม่แน่ใจ
อืม
เดี๋ยวมีคำตอบวันนี้
ว่าใช่หรือเปล่านะคะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวพูดคุยกับพวกเขาเลยละกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
พี่ๆค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ้าวต้อนรับกลุ่ม Commander City
โอ้
City
ซิตี้
นะคะมาจากไหน
Thailand
คุณสมาอยู่นี่เลยครับอ่า
กันคะ
มาจากปทุมธานีอยุธยาและสมุทรปราการครับ
ค่ะ โอ้โหหลายจังหวัดนะคะ
หลายจังหวัดครับมากัน
อ่าค่ะ
ไฮทอล์กนะครับไฮทอล์กมีกลุ่มไฮทอล์ก
ไข่ทอก
อ่าเดี๋ยว
แล้วก็
เหรอคะเป็นกลุ่มย่อยแยกไปอีกเหรอคะ
อ่าไม่เดี๋ยวขอไมค์นะเดี๋ยวขอไมค์อ่า
ครับก็คือ
อ๋อค่ะ
คือกลุ่มไฮทอล์กนี่อยู่สมุทรปราการเป็นเจ้าถิ่นเลยครับวันนี้เดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
ขอโทษอ่าเดี๋ยวคุณนายาเอาไมค์อ่า
ค่ะ
นี่ในเราพี่เอ้า
อ่ะ
อ่า
เอากลุ่มมาจากไหนบ้างมาจากไหนบ้างอ่าพูดใหม่พูดมามาจากไหนบ้าง
อ่าของผมก็ Commander City Thailand ครับจาก
ครับ
อยุธยาปทุมธานีแต่ว่าของประธานก็อยู่ตรง
ครับ
ศรีนครินทร์นี่เองครับ
ศรีนครินทร์
ส่วนไฮทอล์คครับไฮทอล์คเฮียมอ
คุยหน่อยนะคะ
อันนี้มาจากไหนครับ
ครับสมุทรปราการฮะ
ค่ะ
สมุทรปราการ
ใกล้ๆนี้เองนะคะ
และนี่แหละครับ
ยูนิคอนสมุทรปราการ
สมุทรปราการคนนี้แหละครับ
ผมเดินทางมาจากอยุธยาครับพลอยุธยาครับ
ค่ะฝั่งนี้นะคะ
คนนี้เป็นดาราด้วยนะ
ค่ะ
จากพราวพราว
ใช่
จากพราว
ค่ะท่านนี้นะคะมาจากไหนกันคะ
โฮมมิตรภาพสมุทรปราการครับ
ค่ะ
อืม
ผมจากกลุ่มคอมมานเดอร์ครับ
อ่า
ครับผมคนจอไรเดอร์สมุทรปราการครับ
จากกลุ่มเซนฮาเว่นค่ะ
สาวสวยคนเดียว
สาวสวยคนเดียว
ในกลุ่มแม่
สาวนักบิดด้วยนะคะอยู่ในนี้
ใช่ใช่
เอ็ม ซี บางเสาธงสมุทรปราการครับ
ครับเอราวัณไรเดอร์สมุทรปราการครับ
อ่าจริงๆแล้วมีเครือข่ายทั่วทุกจังหวัด
ใช่ครับ
แต่วันนี้สตูดิโอเราอยู่ที่นี่นะก็เอากลุ่มใหญ่ๆที่สมุทรปราการเนี่ยมากันนะก็แหมเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเลยกับเรื่องที่เกิดขึ้นคุณนยาเขาบอกว่าเอ๊ะจริงหรือไม่นะฮะรถที่มีซีซีเยอะขนาดนี้มักจะสร้างความเดือดร้อนบนท้องถนนมันจริงหรือไม่ฮะ
ก็ไม่จริงครับ
ครับ
พวกเรารักการขับขี่หรือว่ารักสองล้อหรือว่ารักฮาร์เลย์เดวิสัน
ค่ะ
จุดประกายทุกคนคงชอบตั้งแต่เราเด็กๆเห็นอาโนขี่ก็วันหนึ่งหากว่ามีงานการทำอยากจะได้มาคู่บารมีหรือว่าเป็นเพื่อนคู่ใจของเราสักหนึ่งคันเวลาเราขับเคลื่อนไปตามเนี่ยวันหยุดเรามีงานการทำกันพารถที่เรารู้ใจไปเที่ยวไปทำบุญช่วยเหลือการกุศลในสถานที่ต่างๆที่เราทำกันมา อย่างเฮียมอก็เคยไปมอบบริจาคให้โรงเรียนที่ป่าเด้งที่จังหวัดอะไรนะ
เพชรบุรีครับ
เพชรบุรี
เดี๋ยวเฮียมอถือถือไปแล้วเดี๋ยวไปคุยเฮียมอไปที่ไหนมาครับ
ไปที่
ไป
ใช่เลยค่ะพูดเลยค่ะ
ที่เพชรที่เพชรบุรีฮะไปสร้างห้องพยาบาลให้เด็กนักเรียนครับก็เสร็จเรียบร้อยดีครับ
แล้วก็ล่าสุดนี่เมื่อสองวันนี้
ครับก็ที่บางปลาเนี่ยฮะเมื่อวานนี้ไปช่วยเหลือเด็กพิการดักแด้ครับ
ค่ะ
รวบรวมเงินกันสี่วันได้แสนสี่พันบาทครับ
โอ้
ครับ
ค่ะหมายความว่าขอบคุณต้องชื่นชมนะหมายความว่าเนี่ยปกติแล้วนะไม่ไม่ได้ไม่ได้ขับไม่ได้ขี่เนี่ยรถบิ๊กไบค์เนี่ยทุกวันมีการมีงานทำกัน
ครับ
แต่ว่าปกติที่มารวมกลุ่มกันแล้วเนี่ยก็จะไปทำกิจกรรมดีๆนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ขี่กันมานานแล้วยังคะแล้วก็รวมกลุ่มกันมานานแล้วยังคะ
ก็
ก็ส่วนใหญ่ของของ Commander City ก็เกิดมาประมาณ สิบสาม ปีนี้แล้วนะครับก็เราส่วนใหญ่ก็เป็นหลากหลายอาชีพครับจากเอกชนก็มีนะครับลูกจ้างเป็นผู้ประกอบธุรกิจส่วนตัวก็มีข้าราชการก็มีนะครับนายตำรวจและทหารแต่ว่าด้วยพวกเราหนึ่งใจเหมือนกันก็คือว่าชอบสองล้อหัวใจสองล้อด้วยกันแล้วก็มาจับกลุ่มขี่ไปขี่มาก็เอ๊ะเพื่อประโยชน์ของสังคมช่วยเหลือสังคมดีกว่าก็รถของเราเนี่ยเป็นฮาร์เลย์เนี่ยเป็นรถบิ๊กไบค์ใหญ่นะครับเป็นรถใหญ่ไม่สามารถขี่เล่น หวาดเสียวในเมืองได้
จริงๆจริงๆมีรถหลายประเภทนะ
หลายประเภท
ที่เป็นคันใหญ่ๆนะคะ
คำว่าบิ๊กไบค์เนี่ยมันมันคือมันมันตั้งแต่ซีซีแล้วเรียกแต่ซีซีแต่ของเราพันซีซีขึ้น
ค่ะทีนี้เวลาที่รวมกลุ่มกันไปทำกิจกรรมไปทำเรื่องดีๆเนี่ยคนอาจจะเห็นน้อยแต่ว่าพอมารวมกลุ่มบนท้องถนนบิ๊กที่อืมคนเห็นกันเพียบเลยแล้วก็อาจจะมองว่าโหเราเนี่ยสร้างความลำบากใจให้กับคนใช้รถถนนร่วมกันนะทำให้คนที่เขาอยู่ชุมชนใกล้เคียงรู้สึกว่าโอ้โหเสียงดังหนวกหูจังเลย
นะครับ รำคาญใจ
เออแบบนี้เรามีการพูดคุยกันถึงปัญหานี้บ้างไหมคะ
ก็ผมว่าพวกเราเนี่ยเราไปไหนก็มักจะมีคนมาขอถ่ายรูปกันตลอดนะผมว่าเราไปสร้าง สีสันมากกว่าอย่างเด็กเล็กๆเนี่ย อพอเห็นเราก็จะยกมือให้วันเด็กเราก็จะนำรถไปโชว์ช่วยเหลือสังคมมาตลอดผมว่าพวกเราน่าจะเปรียบเสมือนอัญมณีบนท้องถนนมากกว่าเราไม่ใช่แว้นหรือว่าซิ่ง อย่างผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยหลังจากท่านเกษียณแล้วท่านก็ขี่กับผมเหนือใต้กลางอีสานแม้กระทั่งขี่ไปที่มุกดาหาร ไปเชื่อมความสัมพันธ์ไมตรีระหว่างไทยกับลาวไปปลูกต้นไม้นำเงินไปมอบบริจาคกับประเทศลาวซึ่งเขาดูแล้วลำบากกับเรานะอย่างคอมมานเดอร์เนี่ยวันที่ยี่สิบแปดก็จะไปสร้าง
อะไรสร้างโรงเรียนครับ
ที่นครสวรรค์
แล้วก็มอบอาหารกลางวันให้กับเด็กแล้วก็มอบเงินหนึ่งแสนบาทกับโรงเรียนนครสวรรค์ครับ
ไปสร้างโรงเรียน
วันที่ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าครับ
จะถึงเนี่ยนะ
ครับใช่ครับ
เป็นเป็นหนึ่งกิจกรรมที่กลุ่มเนี่ยจัดกันไปเอง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ก็อีกหนึ่งกิจกรรมหนึ่งคือทุกครั้งเนี่ยที่รวมตัวกันแล้วก็จะไปทำกิจกรรมต่างๆแต่เวลาคนเห็นรังสิมาคุณภาสพล เวลาคนเห็นที่ขี่รวมๆกลุ่มกันบนท้องถนนจะกลัวใช่ไหมคะหรือว่าเอายกตัวอย่างกรณีเหตุการณ์ล่าสุดเลยที่มีนักขี่ท่านหนึ่งใช่ไหมคะที่ไป ด่าตำรวจแล้วปรากฏว่าท่านถูกยิงเสียชีวิตค่ะซึ่งก็เพิ่งจะไปร่วม อะไรกันด้วยค่ะจากกรณีนี้ได้พูดคุยกันยังไงบ้างคะ
กรณีนี้รู้สึกต้องให้พี่แป๊ะให้พี่แป๊ะ
เชิญค่ะ
ครับคือเหตุการณ์ที่เกิดที่หนองหนองขามนะฮะ
ค่ะ
คือจากจากผมดูรายละเอียดแล้วเนี่ยมันเป็นการ เหมือนกับทางคนผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจว่าตรงนี้เป็นการตั้งด่านในขณะเดียวกันเจ้าเจ้าพนักงานก็อาจจะ ทำไปด้วยอารมณ์ ก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นซึ่งปกติแล้วผมกับตำรวจเนี่ยเจอกันทักทายกันไม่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 เคยจะมาแบบว่า แบบว่าหมั่นไส้กันนะ ก็
ไม่เคยมีเรื่อง
ไม่เคยมีเรื่องฮะเจ้าพนักงานเนี่ยเขาเจอรถบิ๊กไบค์เขาก็ให้เกียรติเรา
เขาเรียกไหมคะปกติเวลาเจอด่านเนี่ย
คือ
บิ๊กไบค์เดินเรียกไหมคะ
เวลาเจอด่านบิ๊กไบค์นะเราก็ชะลอเพื่อเข้าด่านชิดซ้ายเข้าด่านเจ้าพนักงานเขาก็จะ ให้เกียรติเราเขาจะมองว่ารถเราถูกต้องไหมมีป้ายทะเบียนไหม
ก็ต้องมีการตรวจสอบเหมือนรถธรรมดาเลย
คือการตรวจสอบเหมือนรถธรรมดาทุกอย่างเราวิ่งขวาก็โดนจับ
ค่ะแล้วพี่ๆเวลาเจอด่านจอดไหมคะ
จอดครับ
จอดจอด
แต่อย่างเหตุการณ์ที่หนองหนองขามเนี่ยผมว่าเป็นการเข้าใจผิดกันณสถานการณ์ตรงนั้นซึ่งซึ่งเราก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ก็ผมไม่เข้าใจในขณะเดียวกัน จากการไปรับทราบเนี่ย ผู้เสียชีวิตก็คงไม่เข้าใจว่าตรงนี้มีด่าน
ครับ
เพราะไม่เห็นการตั้งป้ายแสดงว่ามีการตรวจสอบหรือมีไซเรน
อืม ค่ะ
เขาคิดว่าเป็นการตั้งกรวยธรรมดาเขาอาจจะวิ่งไปแล้วมันอยู่ในละแวกบ้านเขาซึ่งเขาขี่ประจำอยู่แล้ว
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเจ้าพนักงานก็มองว่า เหมือนกับเอ๊ะอยู่แหกด่านหรือเปล่า
เอ๊ะทำไมคุณไม่จอด
อ่าเรียกไม่จอด
ใช่
เออ
คือมันอาจจะเป็นความเข้าใจผิดกันณตรงที่เกิดเหตุ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คือไอ้ประเด็นเนี้ยพอพอเรามาคุยกันเข้าใจกันเนี่ยมันก็มอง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 เหมือนกันแต่ต่างมุมกัน
อืม
ก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่อยากให้มี
ค่ะ
แต่
แต่ในฐานะเราเป็นกลุ่มบิ๊กไบค์ที่ขี่อย่างผมนี่ก็ขี่มาเป็นสิบปีแล้วก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
อืม
หรือว่าถ้าเจอด่านเราก็จะให้เกียรติเจ้าพนักงาน
เราคุยกันในกลุ่มไหมคะว่าต่อจากนี้ไปพอเกิดเหตุการณ์กรณีแบบนี้ขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ทุกครั้งที่เจอด่านเราขับบิ๊กไบค์จะมีแนวทางในการปฏิบัติยังไง
ก็คือจริงๆกับผมรณรงค์เมาไม่ขับ
อืม
ขับขี่ปลอดภัยไม่ทำผิดกฎจราจร
ค่ะ
ค่ะ
หัวใจของเราก็คือกฎจราจรถ้าเราปฏิบัติตามกฎนั่นคือกฎแห่งความปลอดภัยเพราะฉะนั้นบิ๊กไบค์จะไม่ค่อยอุบัติเหตุในขณะเดียวกันเนี่ยเราพยายามจะรณรงค์ให้รถเล็กหรือจักรยานยนต์ซีซีน้อยเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ปฏิบัติตามกฎจราจรคือไม่ย้อนศรไม่ตัดหน้าระยะกระชั้นชิด
อืม
หรือก็ไม่ฝ่าฝืนเครื่องหมายจราจร
ค่ะ
นี่คือกฎแห่งความปลอดภัย
ก็คือเราก็เคารพกฎหมาย
ค่ะ
เคารพ
จราจรด้วยนะฮะ
คือต้องผมเนี่ยจะค่อนข้างจะเคร่งครัดกับกฎจราจรเลยเพราะ
ค่ะ
อ่า
ผมถือว่าผมขับรถมาเนี่ยตั้งแต่อายุสิบสี่ตอนนี้ผมห้าสิบสาม
ครับ
โอ้
ผมไม่เคยทำผิดกฎจราจรผมก็ไม่เคยได้รับอุบัติเหตุ
ค่ะ
แขกใช่ไหม
ถึงที่ทางร่วมทางแยกเราก็เบารถถึงที่คับขันเราก็ชะลอความเร็วให้สัญญาณ
อืม อืม
คือไอ้พวกนี้เราผมพยายามจะรณรงค์ให้พรรคพวกกันเนี่ยเคารพตรงกฎจราจร
เอาอย่างอย่างกรณีที่เกิดขึ้นที่หนองขามชลบุรี ตรงนี้เนี่ยมองมุมการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไงฮะ
ผม ผมมองว่าเจ้าพนักงานก็อาจจะตั้งด่านเนี่ยก็อาจจะ
อาจจะไม่ถูกต้อง
เจ้าพนักงานที่ยิงปืนเนี่ยก็อาจจะด้วยอารมณ์
อาจจะอาจจะ ใช่ใช่
ในขณะเดียวกันผู้ที่ขี่ไปก็อาจจะผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเราก็ไม่ทราบแต่เราคิดว่าเขาอาจจะคิดว่าเอ้ย
ไม่ได้
นี่บริเวณบ้านเขาที่เขาขี่มา
ไม่ได้สังเกตแล้วแถวบ้านเลย
ทุกปีทั้งปีแล้วไม่เคยมีด่านเขาก็ขี่ผ่านไปทางเจ้าพนักงานก็อาจจะจริงๆอ่ะตามตามข่าวเนี่ยว่ายิงในแนวขนาน
ค่ะ
ครับ
แต่เจ้าเจ้าพนักงานบอกว่ายิงในแนวขึ้นฟ้า
อ่า
ซึ่งอันนี้จากบาดแผลที่เขาตรวจสอบพิสูจน์หลักฐาน
ค่ะ
ชันสูตรก็ยืนยันแล้วว่าอะไรเป็นอะไรอันนี้ก็ว่าต้องว่าไปตามตัวบทกฎหมาย
ค่ะ ก็เป็นกรณีเฉพาะแต่ทีนี้อ่าอยากจะพูดไปถึงฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ยังไงบ้างนะคะ
อ่าใช่ใช่
เพราะว่าเอ่อเรื่องของการตั้งด่านเนี่ยก็จะต้องตรวจไม่ได้ละเว้นกลุ่มไหนยังไง
ใช่ครับ
แต่ว่ากรณีของบิ๊กไบค์อาจจะตรวจเป็นพิเศษหน่อยไหมคะ
<laughs> ก็จริงๆแล้วการตรวจนะครับการตรวจสอบติดตามเพื่อความปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
ในเส้นทางการจราจรเนี่ยผมว่าดีแล้วครับเพื่อความปลอดภัยของพวกเราผู้ผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนด้วย
ฮะ
แต่สิ่งที่อยากจะ ให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับได้ปฏิบัติได้ถูกต้อง
ครับ
ตามหลักการปฏิบัติอย่างถูกวิธี
อืม
ด้วยนะครับนั่นก็คือต้องมีขีดสีตีเส้นสัญลักษณ์ชัดเจนว่าก่อนจะถึงด่านกี่เมตรร้อยเมตรเพราะว่าบิ๊กไบค์
ค่ะ
ใช้ความเร็วแน่นอน พอสมควรนะครับพอสมควรฉะนั้นเนี่ยแล้วก็การมีเจ้าหน้าที่เท่าไหร่ต้องมีสัญญาบัตรด้วยตรงนั้นนะฮะต้องบ่งบอกชี้บ่งชัดเจนพวกเราผู้ขับขี่เนี่ยจะได้ทราบว่าข้างหน้ามีด่าน
ค่ะ ค่ะ
ความเร็วที่ใช้บนถนนนี่เท่าไหร่อะเวลาถึงขนาดติดลมบนแล้วเนี่ยความเร็วที่เท่าไหร่อะ
ในกทมเอ่อชุมชนเนี่ยเราไม่เกิน แปดสิบ อยู่แล้วครับ
อันนี้ตามกฎหมายใช่ไหมคะ
นะครับตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเป็นทางเอ่อทางด่วนออกไปสายเอเชีย
อืม
เส้นทางต่างจังหวัดก็ไม่เกิน ร้อยยี่สิบ อยู่แล้วนะครับขึ้นอยู่กับสภาวะ
ค่ะ
แต่ด้วยที่เป็นรถที่มีโครงสร้างใหญ่
ใช่
เสียงดังน่ากลัว
อ่า
แต่พวกพี่ๆนี่เขาไม่น่ากลัวนะน่ากลัวใจหล่อทุกคนนะ
ดูหน้าแต่ละคน
ใจดีใช่ไหมคะ
ทำด้วย
หน้าตาอาจจะโหดๆนะครับ
ค่ะ
แต่ใจดีทุกคน
ค่ะ
เพราะว่ามีงานบุญที่ไหนไปทุกที่เลย
ค่ะ
ช่วยกัน
วันที่ ห้า เมษาเนี่ยกลุ่มพี่เล็กคาราบาว เราก็จะนำรถเนี่ยประมาณ สี่ห้าร้อย คัน
ค่ะ
ไปมอบ
วัดพระบาท
วัดพระบาทน้ำพุกัน ก็จะมีการรวมตัวไปอีก
ไปทำบุญที่วัดพระบาทน้ำพุอันนี้รวมกันทั่วประเทศเครือข่ายบิ๊กไบค์เดี๋ยวคุณเล็กคาราบาวใช่ไหมคะจะไป
พี่เล็กคาราบาวพี่ปูพงศิษฐ์
อ่าก็เป็นคนดังที่มาเป็นเอ่อร่วมด้วยในการขี่มอเตอร์ไซค์แต่ว่ามุมหนึ่งเรื่องอันตรายสำหรับคนขี่เองคุณรัชมาคุณภาสพลพี่ๆทุกท่าน
ครับ
ระวังยังไงเพราะว่าเวลาขี่ไปบางทีก่อนอันนี้ก็มีข่าวจักรยานรถมอเตอร์ไซค์ปกติ หรือรถใหญ่ ๆ อย่างนี้ ล้มทีนึงเนี่ยนะคะเจ็บหนักเหมือนกันระวังยังไงคะ
ก็เราจะขี่ด้วยความไม่ประมาทไม่เมาเคารพกฎจราจร
ค่ะ
นะไปให้ถึงกลับให้ได้ โค้งไหนก็ชะลอความเร็วลง
ค่ะ
เราก็ไม่ไปจี้ตูดรถให้มากเกินไปฮะให้นึกถึงว่ายังมีลูกมีคนหลัง มีคนที่รักเราเรารักเขารอเราอยู่
แต่ขี่ไม่ยากใช่ไหมคะข้างหลังเนี่ยประคองอะไรได้หรือว่าต้องใช้ทักษะกว่าปกติ
ก็ ก็ใช้ทักษะ
ต้องคือบิ๊กไบค์เนี่ยครับ
ค่ะ
พอเมื่อมีสตังค์ซื้อแล้วเนี่ยครับ
ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่มีสตังค์อย่างเดียวนะฮะ
อ่า
ต้องมีการศึกษานิดนึงฮะก็คือว่าต้องเข้าโรงเรียนอบรมฮะ
อ๋อ
ต้องผ่านการเรียน
ต้องฝึก
การขับขี่มี
ไม่ได้อยู่
ไม่ใช่ว่าแบบวันนี้มีตังค์ไปถอยบิ๊กไบค์มาเลยไม่ได้
ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
อย่างที่มาเนี่ยคันละล้านกว่าบาทที่เห็นเนี่ยมีล้าน
ไหนคันไหนคะ
ล้านหนึ่งเนี่ย
ส่วนใหญ่
เดินไปดูหน่อยไหม
ส่วนใหญ่
ไป
เชิญครับเชิญตามมาเลยครับ
ไหนล้านกว่าบาท
คันไหนคะคันไหนคะ
เชิญค่ะคันไหนคะ
อ่าสีส้ม
คันนี้เฮียมอสเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ
เอ่อสีสีโฉลกกับพิธีกรฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวกล้องจับตามมาเลยนะคะ
จะบอกว่าสีนี้สีเดียวกับรถดิฉันเลยเออชอบสีส้ม
ค่ะ
คันนี้ก็ประมาณ
อันนี้เท่าไหร่คะ
เก้าแสน
ล้าน
เก้า
ล้านเก้าแสน
บ้านหลังหนึ่งนะคะ
จิ๊บจิ๊บไหมฮะ
จะบอกว่า
เนี่ยนะของผู้หญิงคนนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่นะคันนี้
ค่ะ
เท่าไหร่คะข้างหลังเท่าไหร่คะคันนี้
ค่ะ
ล้านหนึ่งค่ะ ล้าน
ล้าน
ล้านหนึ่งแสนเอางี้ซีซีมากสุดในคันไหนฮะ
ของเฮียมอ
คันนี้พันแปดร้อยสองซีซี
พันแปดร้อยซีซี
โอ้
พันแปดร้อยซีซีชื่อว่ารุ่นอะไรคะ
รถไกด์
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 อ่า
ปีสองพันสิบสาม
แล้วมีชื่อเรียกส่วนตัวไหมคะว่าเรียกเขาว่าอะไร
ส้มจี๊ดหรือว่าอีส้มเช้งหรืออะไรมีไหมฮะอ่าเอาน้องส้มเฉย
ส้ม ก็เป็นความรักนะ
อ๋อดิฉันบอกตรงๆนะคะคุณรังสิมาขับไหวไหม คันละเกือบสองล้านค่ะแต่ขับจะเบาเหรอคะอย่างคุณรังสิมามาขับได้ไหมคะ
ดิฉันแค่ขาไม่ถึงอ่ะเกรงใจเดี๋ยวขอถามหน่อยค่ะเวลาที่เราขับรถสวยๆคันใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยขับไปตามท้องถนนแน่นอนล่ะว่าต้องมีพวกที่แบบขอลองหน่อยเถอะว่ารถจะแรงแค่ไหนขอมาแข่งเหมือนแบบขับพยายามจะปาดพยายามจะแข่ง
เทียบคู่เทียบคู่
เราก็จะไม่สนใจ
เรามีเราจัดการยังไงคะอาจจะพูดใส่ไมค์เลยค่ะ
คือก็มีพวกมาจี้ตูด เราก็
หรือไม่ก็แบบขอเทียบเดี๋ยวขอเทียบ
ปล่อยให้เขาไปเราก็เราสองล้อน่ะเราพลาดเราถึงชีวิต
คือไม่ท้าทายกัน
ใช่เราขี่ไปเพื่อความสง่าเมืองสวยงามเราชอบเรามีความสุขในการขับขี่เราไม่เอารถยนต์มาเราจะเอามอเตอร์ไซค์ขี่
ยังไงต้องยึดเรื่องมารยาทของการขับขี่บนถนนกับกฎหมายสำคัญที่สุด
กฎหมายสำคัญ
คือกลุ่มกลุ่มฮาร์เลย์อย่างเงี้ยครับคือวิธีการขี่เขาขี่เป็นคู่ขนานสลับฟันปลา ทำไมสลับฟันปลาเพราะว่าเวลามีเหตุอะไรเนี่ยคันคันที่มีช่องว่างก็จะเข้าได้ เราก็จะให้สัญลักษณ์นะครับเวลาโล่งๆก็จะเป็นสลับฟันปลาคู่พอช่องทางเดียวเราก็จะยกยกนิ้วสัญลักษณ์ยกนิ้วก็คือแถวเรียงหนึ่งเรามีให้สัญลักษณ์ตลอดเลี้ยวขวา
ก็อย่างที่บอกนะมีตังค์ซื้อไม่ได้นะต้องมาเรียนรู้วิธีการขับด้วยใช่
ต้องมีการศึกษาด้วยใช่
เรื่องเรื่องเรื่องที่สงสัยค่ะ
ใช่ฮะ
เรื่องที่สงสัยคือเรื่องของเสียงที่บอกเมื่อกี้ถามไปเสียงดังพุ่มพุ่มพุ่มมาก
นี่คือเสียงจากโรงงานเลยฮะ
ค่ะ
เสียงจากโรงงานพี่แป๊ะมาเลย
ชาวบ้าน
คือคือเรื่องเสียงเนี่ยเสียงเนี่ยมันจะอยู่ในควบคุมไม่เกินเดซิเบลที่กฎหมายกำหนดแต่อารมณ์เนี่ยที่เราฟังโดยรถโล่งๆเนี่ยมันจะรู้สึกดังแต่ไปจับเดซิเบลแล้วมันไม่เกิน
อันนี้ตามกฎหมายนะคะไม่ได้เกินเพราะว่าบางทีชาวบ้านขับผ่านชุมชนไหนยินเสียงตกใจ
ใช่ครับ
ลูกเล็กเด็กแดงตกใจหมดเลยนะคะ
คือบางทีไปกันเยอะไปกันเยอะเสียงรวมๆกันมันก็เลยกระหึ่มแต่พวกพวกเราเนี่ยเรื่องเรื่องเสียงเรื่องการขับขี่เรื่องการให้สัญญาณจะเป็นหลักอยู่แล้ว
ค่ะที่ฉันสนใจคันหนึ่งอ่าคุณรังสิมา
เชิญครับโอ้ชอบคนในเครื่องแบบนะครับ
เดี๋ยวค่อยกลับมาดูค่อยกลับมาดูคันนี้นะคะเหมือนคันนี้จะหล่อสุดนะ
อันนี้หล่อสุดนะครับผมพี่เสมครับนี่ท่านพิธีกรก็บอกว่า
อ่าอันนี้
อันนี้เป็นไงอ่ะ
ดูแล้วเหมือนรถตำรวจเลยนะคุณรังสิมาคุณยา
ใช่เลยครับ
ตำรวจทางหลวง
ใช่ครับเพราะว่ากลุ่มกลุ่มเราเนี่ยบางทีต้องมีรถประเภทนี้ด้วยไว้เคลียร์เส้นทางสองคันด้านหน้าก็เคลียร์ไปก่อนเลยฮะเวลาถึงแยกถึงทางแยกถึงทางอะไรเนี่ยเขาก็จะไปไปเบรกรถไว้แล้วเราจะได้วิ่งเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วมีคันหลังทดแทนนำแทน
เอ๊ะอย่างนี้ผิดกฎหมายไหมคะคำว่า police มาติดหรือว่า
อันนี้ใครเจ้าของรถครับ
ครับ
บอกชื่อด้วย
นะฮะแนะนำชื่อหนะครับ
รถคันนี้นะฮะตอนแรกเป็นรถของตำรวจท่องเที่ยวนะฮะผมซื้อมาจากตำรวจท่องเที่ยว คือผมนี่เป็นบิ๊กไบค์ของทางหลวงอยู่แล้วครับ
อาสาสมัครบิ๊กไบค์
อาสาสมัครบิ๊กไบค์ทางหลวงมีบัตร อะไรถูกต้องนะฮะ
ค่ะ
สามารถที่เราจะแจ้งข่าวร้ายข่าวดีอะไรต่างๆมีครับมีครับ
มีเหตุไปช่วยเหลือเขาไหมคะ เคยเป็นเครือข่ายหนึ่งด้วย
ใช่ครับคือเหตุร้ายเหตุการจี้กันชนกันอะไรพวกนี้ผมเห็นผมก็จะแจ้งลูกพี่แจ้งทางหลวงเนี่ย
ก็อาสาสมัครบิ๊กไบค์ตำรวจทางหลวง
ไม่ใช่อยู่ๆมาแปะอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะคะแต่ว่านี่เป็นเครือข่ายแล้วจริงๆเป็นรถคันที่เจ้าของเดิม
ใช่ครับ
ก็เป็นตำรวจทางหลวงเป็นเจ้าหน้าที่เหมือนกันค่ะ
ครับผม
อ้าวนี่ก็โดดเด่นอีกคันเอามาคันไหนรู้สึกจะเอาดีกว่าคันไหนหล่อที่สุด
หล่อที่สุดนะฮะ
สุดท้ายตรงนี้อยาก present คันไหนดีคะ
คันนี้ก็ได้ครับคันของคันนี้ก็ได้ครับของของพี่เกษมคันนี้พี่เกษมคนจรประเทศไทยครับพี่เกษมเชิญครับ คันนี้ก็โปลิสเหมือนกันครับ
อันนี้กี่ซีซีครับคันนี้
อันนี้น่าจะเป็น
อันนี้ก็จะเป็นคุณเสม
อันนี้เจ้าของเจ้าของนะ
โปลิสนะครับแต่หน้าคุณเขา
รถโปลิสหน้าหน้าหน้าดูดูครับผม
เป็นยังไงคะ
อันนี้ฮาร์เลย์ใช่ไหม
ครับฮาร์เลย์ครับตัวอิเล็ก
ราคาเท่าไหร่ครับคันนี้
ล้านต้นๆครับผม Electra Glide Police ครับตัวนี้ปี สองพันสิบ ครับผม
Electra Glide Police
Electra Glide Police ใช่ครับผมรุ่นมันเลยครับ
ครับมีมีแผงหน้าปัดนี่บอกเยอะอย่างกับรถยนต์เลยนะคะ
ครับผม
มีอะไร
ครับมา
ปกติแล้วพี่เขาขี่คนเดียวแต่ถ้ามีเจอสาวเขามีเบาะนะครับมีเบาะลงนี่นะแต่ไม่ถอดออกก่อน
ใช่ครับ
นี่จะถามเลยแล้วคนซ้อนนั่งตรงไหนกันเนี่ย
มีครับมีเบาะเก็บ
มีเบาะอยู่เบาะเก็บอยู่นี้
เอาปลอดภัยมีหมวกกันน็อกด้วย
ใช่แต่ขับขี่ไม่ว่าจะเป็นรถใหญ่รถเล็กต้องสวมหมวกกันน็อก
ครับผม
ครับ
ครับ
อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลต้องปลอดภัยครับ
ใช่ แล้วที่วิ่งบนบนช่องทางด่วนอย่างนั้นอ่ะ อันตรายไหมครับเพราะมีรถใหญ่วิ่งอยู่ด้วย
อ๋อหมายถึงว่าช่องทางด่วนที่เราใช้
ช่องทางด่วนที่ใช้อยู่อ่ะ
ก็ก็อย่างที่บอกครับเวลาไปเป็นขบวนก็จะจะรู้สึกเป็นระเบียบและก็ปลอดภัยครับแล้วก็เราต้องขออนุญาตด้วย
ครับ
ต้องขออนุญาตด้วยเหมือนกันนะครับแต่ถ้าไปเดี่ยวๆก็ไม่ไม่ส่งเสริมไม่แนะนำเลยครับเพราะว่าอันตรายเพราะว่าอย่างเราขี่รถยนต์รถใหญ่ใช่ไหมก็เกิดอาการรำคาญกันมาคันเดียวอะไรเงี้ยพวกเราก็เข้าใจดีครับในกลุ่มนั้นฉะนั้นเนี่ยเวลาบอกในกลุ่มก็ไปไหนพยายามให้ให้ห้าคันขึ้นไปจะได้จับคู่กันแล้วก็ช่วยดูแลนะครับไม่ไม่เป็นที่รำคาญใจให้ผู้อื่นด้วยครับผม
บางทีโดดเด่นด้วยนะไม่ใช่แค่เรื่องของการคนไม่เข้าใจ
แต่ว่าโชคดีอย่างนะพี่นะฮาร์เลย์พวกเราเนี่ย เขาได้ยินเสียงประมาณร้อยเมตรข้างหน้าฮะเขามองหลังอ้าวต้องหลบให้เราคือด้วยความที่เขาอยากดูด้วยนะเขาจะสะกิดลูกให้ดูแล้วเราก็พอไปถึงเขาเราไม่อยากขับเร็วอะเพราะเขาถือกล้องฮะ
เผื่อเด็กๆอยากถ่ายรูปด้วย
ใช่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 
คุณสองคนนะเขามีงานทำกันหมดนะไม่ใช่ว่าขี่ฮาร์เลย์แล้วเท่อย่างเดียวนะทุกคนนี่มีการงานทำหมดเลย
พวกเราก็ อายุก็ สามสิบห้า สี่สิบฝาขึ้น
ต้นต้นเท่านั้นเองเริ่มต้นเท่านั้น
เริ่มต้องมีงานการทำมีความรับผิดชอบ
คุณรังสิมาคุณยานี่มีผลงานอะไรบ้างต้องถามคุณคนนี่เป็นดาราด้วยนี่
ก็มีผลงานหลายเรื่องก็เป็นตัวประกอบละครไม่ว่าจะเป็นกันตนาตอนนี้ก็มาเล่นของพอดีคำก็เรื่องพราวเดี๋ยวก็จะมีของเพื่อนแพงก็ หน้าตาลักษณะนี้มันก็ไม่ค่อยมีแล้วสูญพันธุ์หมดแล้ว
ทหารโบราณ
ยุคยา
ยุคยุคคนโบราณของพี่พลพี่พลยุคคนโบราณ
ได้หมดเลยครับ
ใช่ครับ
อ่าแล้วช่วงท้ายนี้ให้ตัวแทนของกลุ่มฝากอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้านถ้าเจอเจอกับกลุ่มบิ๊กไบค์หน่อยค่ะเชิญค่ะ
สักหน่อยครับ
ครับก็ กราบขอบพระคุณนะครับทาง The Nation นะครับที่ให้พวกเรากลุ่ม Big Bike นะครับหรือว่ากลุ่มฮาร์เลย์ผู้ใช้รถใช้ถนนเหมือนกันนะครับก็ เมื่อเจอพวกเราก็ไม่ต้องกลัวครับพวกเรา สุภาพเรียบร้อยนะครับก็รับคำชมได้ตลอดเวลาแต่ว่าการขับขี่พวกเรายืนยันได้ว่าพวกเราได้รับการฝึกอบรมปฏิบัติตามกฎจราจรมาเป็นอย่างดีนะครับก็ให้เกียรติผู้ใช้ถนนร่วมกันเสมอครับผมกราบขอบพระคุณมากครับ
แม้กระทั่งจะมีโครงการรณรงค์เปิดไฟใส่หมวก เจ็ดวันอันตรายช่วงปีใหม่เราก็จะ เชิญได้รับเชิญไป
ร่วมด้วย
ร่วมด้วยทุกครั้งไปครับ
ค่ะได้ค่ะ
รถใหญ่ไม่น่ากลัวแล้วเดี๋ยวนี้
ให้ขี่กันด้วยความปลอดภัยแล้วก็รักษากฎหมายไว้อย่างนี้นะคะ
และอย่าง
ซึ่งกันและกัน
พวกเราจะมีอาร์มข้างหลังเนี่ยเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกเนี่ยหันหลังเนี่ยนะอย่างคอมมานเดอร์ก็จะมีคอมมานเดอร์หันหลังหน่อยก็จะมี
มิตรภาพไร้พรมแดน
มิตรภาพไร้พรมแดน
เอาละ
City Thailand
ขอบคุณทุกท่านเลยที่ให้เกียรติกับเรานะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมนะคะไปด้วยภาพบรรยากาศของกลุ่มบิ๊กไบค์นี้แล้วกลับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาไปค่ะขึ้นรถค่ะขึ้นรถขอซ้อนหน่อย
ไปค่ะ
เอาขอคันเดิมได้ไหมคะ
คันเดิมครับ
คันเดิมนะคะคันเดิมนะคะ
เปิดไฟใส่หมวกนะคะ
เปิดไฟใส่หมวก
อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกนะคะ
นี่ต้องใส่หมวกให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ใส่ถุงมือด้วย
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
ค่ะ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว